จะได้อะไร วันนี้หนูจะได้กินอะไร
แล้วก็วางไว้ไว้แล้วผมโดนตำรวจจับ ตำรวจนึกว่ากระท่อม เราต้องใส่ไว้ในเตาอบกี่นาที ผมจะบอกคุณเลยว่ามันจะอร่อยนะ จริงๆโรยตอนเราไปอบอ่ะนี่แหละพิซซ่าที่ทำง่ายและอร่อย
กราบสวัสดี
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างพี่ปาก <laughs> เลื่อนถ่ายเพราะกัดปากตัวเอง
เออ อืม
<laughs>
บวมเลยเพิ่งหาย มาพร้อมละ
พร้อมยัง วันนี้จะได้อะไร วันนี้หนูจะได้กินอะไร
อยากกินอะไรเจมส์
ขอให้เป็นข้อที่หนูวางไว้
ทำพิซซ่าโดยไม่ใช้แป้งพิซซ่าทำไงดีวะโอเค ทำพิซซ่าโดยไม่ใช้แป้งพิซซ่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูเราใช้แป้งอะไรดีแป้งทำเค้กได้ไหม มาเดี๋ยวเรามาดูครับ
You want me beating on the floor for you, but I fell free the second that you left the room. I'm taking back my life. All you did was use it. You break it, you lose it. Sorry, your time is up. Now I'm coming back to life. I'm taking back my life. Sorry, your time is up. Now I'm coming back to life.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการที่ยังไม่มีชื่อนะครับเพราะว่ามันมีหลายคนนะครับผมว่าคิดชื่อไม่ออกจริงไหมผมพยายามแล้วพยายามอีกผมก็คิดชื่อไม่ออกนะครับลูกน้องผมก็มันทำหลายอย่างแล้วและอีกอย่างคือความคิดสร้างสรรค์มันไม่ค่อยดีกันด้วยมันจะคิดไม่ค่อยออกนะครับตอนนี้ท่านผู้ชมทางบ้านก็ส่งมาหลายชื่อนะครับจริงๆผมก็ชอบนะแต่มันผมอยากได้อะไรที่มันโดนอะถ้าโดนแล้วเราจะรู้เลยไม่ต้องมานั่งคิดนึกออกไหมครับก็ถ้าสมมุติท่านผู้ชมช่วยกันคิดก็จะเป็นพระคุณมากนะครับก็ลองช่วยกันคิดดูแล้วกันนะครับอ่ะวันนี้เราจะทำเมนูอะไรใช่ไหมครับกับรายการที่ยังไม่มีชื่อนะครับวันนี้นะครับผมจับฉลากได้พิซซ่าที่ไม่ใช้แป้งพิซซ่าทำนะครับจริงๆแล้วผมก็คิดอยู่ตอนแรกว่าผมอยากจะทำดอกกระหล่ำตอนแรกผมจะทำแบบนั้นแหละแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบกินดอกกระหล่ำนะมันเอาดอกกระหล่ำมาปั่นพอปั่นเสร็จปั๊บมาซับน้ำออกให้หมดเนี่ยแล้วก็วางวางไว้ใช้กับไข่ขาวอะไรเงี้ยแต่ผมก็เลยไม่เอาดีกว่านะครับวันนี้ผมจะทำเป็นพิซซ่าที่ใช้แป้งแซนด์วิชเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าถ้าสมมุติผมบอกคุณว่าเนี่ยเดี๋ยวเอาดอกกระหล่ำไปทำคุณก็ต้องมานั่งเหนื่อยทำดอกกระหล่ำใช่ไหมวันนี้ผมอยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยคืออยากกินพิซซ่าเนี่ยมีของที่มันหาง่ายๆมาทำอ่ะอย่างเช่นขนมปังแบบนี้ทุกบ้านน่าจะมีอยู่แล้วเนี่ยผมเชื่อว่ามันโอเคไงมันง่ายกว่าไปซื้อขนมปังจากจากร้านสะดวกซื้ออะไรมาก็ได้แล้วคุณก็เอามาทำพิซซ่าได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้คุณดูนะครับวันนี้มันเรียกว่าพิซซ่าโทสนะครับพิซซ่าโทสเนี่ยผมชอบทานมากนะตอนเด็กแม่ผมเคยพาไปร้านหนึ่งในห้างผมจำชื่อร้านไม่ได้ชื่อมันเหมือนประมาณแบบ เอ็น ซี ที เอ็น เอฟ ที N U N C อะไรประมาณนี้นะครับมันชื่อเนี่ยผมก็ไม่รู้มันชื่ออะไรเหมือนกันเป็นคาเฟ่นะครับแต่นั่นแหละเราต้องทำอะไรบ้างนะครับขนมปังนี้เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับก็ให้มันอยู่ในถุงไว้ก่อนเรามาทำซอสก่อนอย่าใช้ซอสพิซซ่าทั่วไปแบบไปซื้อมาในกระป๋องนะทำเองง่ายๆครับไปซื้อซอสมะเขือเทศนะครับหรือว่าคุณเอามะเขือเทศที่เขาปอกเปลือกมาแล้วก็ได้นะครับยี่ห้อไทยถูกมากนะครับยี่ห้ออิตาลีก็ไม่ได้แพงมากอันนี้กระป๋องละประมาณห้าสิบบาทครับทำไมผมถึงเลือกอันนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าอันนี้เขาบอกว่าเป็นเวซูเวียนานะครับเป็นมะเขือเทศพันธุ์เวซูเวียนามันดียังไงใช่ไหมครับทางใต้ของอิตาลีใกล้ๆกับเมืองนาโปลีหรือว่าเนเปิลส์เนี่ยมันจะมีภูเขาไฟหนึ่งชื่อเวซูวิโอหรือหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าเวซูเวียสนะครับภาษาไทยผมไม่รู้เรียกว่าอะไรนะแต่มันเป็นภูเขาไฟที่มีมานานแล้วตั้งแต่ยุคโรมันแล้วนะครับแล้วท่านผู้ชมก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละมีเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าพวกดินภูเขาไฟมันจะทำให้พวกต้นไม้ทำให้พวกแบบผลไม้ผักอะไรพวกนี้มันเติบโตดีอ่ะคือในดินมันจะมีแบบสารอาหารเยอะมากอ่ะเพราะว่าทุกอย่างที่มันเป็นดินภูเขาไฟมีแร่ธาตุเยอะมากนะครับเหมือนฮาวายอ่ะฮาวายทั้งเกาะอ่ะมันเกิดขึ้นมาเพราะว่าภูเขาไฟแล้วปลูกอะไรมันขึ้นผลออกมาดีมากนะครับอันนี้เหมือนกันมะเขือเทศอันเนี้ยคนที่อิตาลีชอบทานมากเพราะว่ามันเติบโตตรงที่ใกล้ๆภูเขาไฟเวซูเวียสอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะหวานมันจะอร่อยมากนะครับเพราะฉะนั้นเราวันนี้เราเลือกที่จะใช้มะเขือเทศเวซูวิโอนะครับเวซูเวียนาเนี่ยนะมา คือพอเราเกิดมาในในยุคนี้ปัจจุบันตอนนี้ส่วนมากของมันหาได้ได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็คิดว่าเออทุกอย่างมันสะดวกมันทำง่ายทำอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยอาหารแต่ละประเทศเนี่ยถึงแม้เชฟคนเดิมทำเนี่ยแต่ใช้วัตถุดิบจากแต่ละประเทศมันก็ไม่อร่อยเหมือนกันนะมันเหมือนแบบถ้าเราอยากกินอาหารอีสานที่อร่อยมากๆเราก็ต้องกินที่อีสานอ่ะจะมาคนอีสานทำที่กรุงเทพมันก็อร่อยแหละแต่คือคนอีสานทำที่อีสานมันจะอร่อยกว่าเพราะว่าของที่ใช้มันมันแบบมัน origi จริงๆอ่ะนึกออกไหมมันเหมือนมันเหมือนกันอ่ะที่อิตาลีอ่ะคนอิตาลีมันทำอาหารอร่อยใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราไปทำอาหารอิตาลีบนทางบนเหนืออย่างเงี้ยก็จะไม่อร่อยเท่ากับทางใต้แล้วก็เมืองที่ทำอาหารอิตาลีที่อร่อยที่สุดคือเจนัวเพราะว่าน้ำของเจนัวตอนมันไหลมาเข้ามาในภูเขาออกมาเนี่ยมันแบบเป็นน้ำที่แบบโคตรสดชื่นน้ำมันมีรสชาติหวานๆเลยนะมันผ่านภูเขามาถูกกรองมาเสร็จปั๊บเนี่ยเอามือไปกินไปกินน้ำได้เลยอะดื่มน้ำได้เลยอะสุดยอดมากนะครับผมถึงบอกว่าพวกเมืองนาโปลีเจนัวอะไรพวกนี้อาหารมาอร่อยจริงๆนะครับอ่ะมะเขือเทศนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองกันครับเราเอามะเขือเทศเนี่ยอันนี้มันปอกเปลือกมาแล้วนะครับใส่เข้าไปในเครื่องปั่นนะครับสองกระป๋องเลยนะครับแต่จริงๆคุณใช้ของยี่ห้อไทยก็อร่อยนะครับจะเป็นกระป๋องใหญ่ๆอ่ะนะครับแต่อย่าใช้ขอร้องนะครับอย่าใช้ซอสมะเขือเทศนะคือถ้าสมมุติผมกลับบ้านไปแล้วผมทำพิซซ่าอยู่แล้วพ่อผมเห็นว่าผมใช้ ketchup อะซอสมะเขือเทศอยู่ผมบอกได้เลยว่าผมน่าจะโดนแบบพ่อไม่รับเป็นลูกอะมันคือแบบบาปที่สุดในบ้านผมแล้วนะเอาซอสมะเขือเทศใส่พิซซ่าเนี่ยต่อมานะครับโหระพาภาษาอังกฤษมันเรียกว่า sweet basil กะเพรา มันเรียกว่า holy basil บางซูเปอร์ อันนี้มันไม่ความผิดผมหรอก บางซูเปอร์มันจะเขียนว่า basil เหมือนกันเลย แล้วบางทีผมอยากทำกะเพราผมวันนั้นผมซื้อไปผมหยิบเร็วๆไงรีบนะเพราะช่วงนี้มันโควิดอันตรายไม่ค่อยอยากอยู่ข้างนอกนาน ก็เลยรีบหยิบ พอหยิบเสร็จปั๊บกลับมาถึงบ้านเซ็งเลย กินกะเพราไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นโหระพา ก็เลยแบบไหนๆเราทำแล้วอ่ะพอจะหยิบใบมาอ้าวมันโหระพานี่มาช่างแม่งใส่เข้าไปแล้วกัน ก็เลยกินเป็นผัดโหระพาไป ผมบอกเลยนะ กินไม่ได้ กินไม่ได้ เลี่ยนกินไม่ได้จริงแต่ว่าพอเราทำซอสมะเขือเทศเนี่ยเราเรากินได้นะครับเราเด็ดมาประมาณสักเท่านี้นะครับ คือคนอิตาลีมันขาดโหระพาไม่ได้นะมันบ้านผมปลูกกูด้วยแต่ก่อนอ่ะแล้วผมไปถ่ายละครบางทีต้องไปนอน สองสาม วันที่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยผมจะเอาโหระพาไปด้วยแล้วก็ไปทำอาหารกินเองไงแล้วผมจำได้มีครั้งหนึ่งผมผมเด็ดแบบเมื่อกี้เด็ดเป็นก้อนๆอย่างเงี้ย แล้วมัดไว้ไว้มัดหนังสติ๊กไว้แล้วก็วางไว้ไว้แล้วผมโดนตำรวจจับตำรวจนึกว่ากระท่อมตำรวจนึกว่ากระท่อมผมบอกโอ้โหคุณตำรวจคุณดูหน้าผมดิคุณคุณคิดว่าผมเคี้ยวกระท่อมเหรอนึกออกว่ามองเป็นโหระพาตำรวจไม่เชื่อตำรวจหยิบมาไหนเออโหระพาจริงมาโอเคไปฮามากเลยในใจแบบกระท่อมเนี่ยนะ อ่ะเราก็หากระเทียมที่ดีกว่านี้นะกระเทียมผมมันแห้งหมดแล้วใส่กระเทียมไปประมาณสักสองหัวก็พอนะครับแล้วก็น้ำมันมะกอกสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับก็เกลือกับพริกไทย คือมะเขือเทศอันนี้มันหวานมากๆนะมันหวานอยู่แล้วนะครับไม่ควรใส่น้ำตาลอยู่แล้วนะครับเราใส่เกลือเพิ่มเข้าไปหน่อยได้แล้วแล้วก็พริกไทย โอเคแล้วเราก็ปั่นครับ แค่นี้พอนะครับไม่ต้องให้มันละเอียดมาก โอเค อ่ะเราเอาขนมปังเราออกมานะครับสามชิ้นก่อนแต่เดี๋ยวเราจะทำเยอะๆเลยนะครับอ่ะอันนี้คือมอสซาเรลล่าแท้นะครับแท้เท่าที่เราจะหาได้โดยที่มันไม่เวอร์มากนะครับมอสซาเรลล่ามันแพงนะครับถ้าแท้อันนี้ก็คือพอแท้แหละนะครับแต่อันนี้น่าจะเป็นแบรนด์ของคนไทยทำก็ก็ได้อยู่นะครับมันมีแค่กระปุกเดียวเราก็เลยใช้เป็นมอสซาเรลล่าแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครอยากทานแบบรสชาติแบบดั้งเดิมหน่อยให้ซื้อแบบนี้ที่มันอยู่ในน้ำนะครับอันนี้คือมอสซาเรลล่าแบบก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้แท้มากแต่คือพอได้มันจะสังเคราะห์สังเคราะห์หน่อยนะครับแต่ว่าไม่ได้แย่ขนาดพวกแบบพิซซ่าไมโครเวฟอะไรเงี้ยนะครับแต่อันเนี้ยอาจจะถูกปากคนไทยมากกว่านะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพิซซ่าอิตาลีเราจะไม่ได้ใส่ชีสเยอะนะครับแต่ถ้าต้องการชีสเยอะผมแนะนำอันนี้นะครับอ่ะแต่เดี๋ยวเราจะมาทำแบบแรกก่อนแล้วกันนะครับนี่เห็นปะมันจะมีน้ำอยู่เนี่ย อ่ะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ระวางไว้ลงจานนี้ก่อนก็ได้ไอ้น้ำนี้จริงๆถ้าใครแบบไม่ได้สนใจคือแบบกินอะไรก็ได้นะแล้วคุณเล่นกล้ามอยู่นะกินน้ำเนี้ยโอ้โหโปรตีนเยอะมากนะน้ำเนี้ยแต่ผมไม่แนะนำนะอย่างแรกเลยนะครับเราจะเอาซอสมะเขือเทศที่เราเพิ่งปั่นมาเสร็จปั๊บนะครับใส่บนขนมปังนะครับจริงๆแล้วผมไม่อยากให้รสชาติพิซซ่าโทสเรามันแบบเละๆผมจะใส่เข้าไปในเตาอบแป๊บนึงก่อนเพื่อให้มันไม่ซึมซับพวกความชื้นนะครับ อ่ะระหว่างที่เรารอนะครับเรามาพูดถึงพิซซ่าเราจะเป็นหน้าอะไรนะครับนี่นะครับผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับอันเนี้ยมันคือซาลามี่เปปเปอโรนี่อ่ะมันคืออันนี้พริกหยวกอันเนี้ยคือเปปเปอโรนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไปที่อิตาลีนะแล้วคุณสั่งว่าขอพิซซ่าหน้าเปปเปอโรนี่หนึ่งอันนะเขาจะเอาพิซซ่าเนี่ยหน้านี้มาให้คุณมีแต่อันเนี้ยแต่ช่วงหลังๆเขาก็เริ่มรู้แหละว่าต่างชาติชอบเรียกซาลามี่อ่ะว่าเปปเปอโรนี่มันก็จะเข้าใจมันจะถามก่อนว่าตกลงจะเอาซาลามี่ใช่ไหมไม่ได้เอาอันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเนี่ยแหละแค่เป็นความรู้ไว้นะอันเนี้ยเปปเปอโรนี่อันเนี้ยซาลามี่นะครับจริงๆแล้วซาลามี่เนี่ยอันเนี้ยทำจากเนื้อหมูนะครับแต่ว่าที่อิตาลีอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยดั้งเดิมมันอ่ะทำจากเนื้ออะไรรู้ป่ะม้าเนื้อม้ามันมีหมูด้วยแต่จริงๆเลยอ่ะแบบสมัยก่อนเลยทำจากม้าแล้วทุกวันนี้ก็ยังมีขายอยู่เป็นแบบม้าผสมหมูบ้างม้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าคุณไปที่อิ ที่อิตาลีคุณเช็คดีๆนะว่าอันนี้หมูหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับมันมีเนื้อด้วยมีหมูด้วยมีมีม้าด้วยนะครับแต่ว่าม้าจะน้อยละเพราะว่าเขาไม่ค่อยทำกันแล้วแต่อร่อยไหมของแท้ origi ที่เป็นม้าอร่อยนะครับ เรามาสองอันก่อนนะครับคือมันไม่จำเป็นต้องเกรียมก็ได้ครับแต่คือมันจะให้มันมีแบบเหมือน layer ข้างบนที่มันเป็นแบบมันเริ่มสุกๆหน่อยเพราะว่าเราจะได้ทำให้พิซซ่าเราเนี่ยไม่ไม่เละนะครับอ่ะเราก็จะตักซอสนะครับไม่ต้องเยอะมากนะครับประมาณสักสองช้อนผมว่ากำลังพอดีนะครับถ้าขนมปังคุณหนาแบบนี้นะแล้วก็ทาให้ทั่วนะครับง่ายมากนะเมนูนี้จริงๆใครดูอยู่เนี่ยทำทานที่บ้านเนี่ยผมว่าอร่อยเลยนะครับและดีต่อสุขภาพมากกว่าคุณสั่งพิซซ่ามากินด้วยผมว่าเพราะว่าชีสที่เป็นชีสมอสซาเรลล่าสังเคราะห์ส่วนมากมันจะมีมันมีเนยมีอะไรผมไม่รู้อะแต่ว่ามันแบบไม่ค่อยดีอะแต่อันเนี้ยไขมันดีเยอะมากไขมันแย่น้อยมากแล้วแคลอรี่ก็น้อยนะครับมีแคลเซียมมีอะไรเยอะมันเหมือนกินนมอะคือเหมือนกินโยเกิร์ตกินชีสแบบดีๆอะเนี่ยนี่คือแบบดีต่อสุขภาพมากนะครับอ่ะพอเราใส่เสร็จปั๊บเนี่ยเราก็เอาซาลามี่นะครับเราใส่ซาลามี่ไปนะครับประมาณสักสองชิ้นก็ได้ แล้วก็พริกหยวกนะผมลืมตัด ไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะครับเพราะว่าเราแค่ต้องการให้มันมีรสชาติพริกหยวกนิดเดียวนะครับไม่ต้องการให้มันเป็นแบบตัวพระเอก แล้วก็ หัวหอมนิดนึง นะครับแล้วก็เราค่อยเอาชีสนะครับใส่จริงๆเราใส่ชีสแค่นิดเดียวก็พอนะครับแต่ว่าผมรู้แหละว่าคนบ้านเราชอบกินชีสเยอะๆก็ใส่ชีสไปเยอะๆก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ผมจะใส่ซอสเยอะกว่าหน่อย อ่าเราลองกินชีสนี้บ้างดีกว่านะครับเพราะว่าคนละสไตล์ อ่านะครับแล้วเราก็เอาเข้าไปอบ ลงเขียงมากกว่าลงขนมปังอีกแต่จริงๆเราควรใส่นะผมลืมใส่อันนั้นไปแต่เราควรใส่น้ำมันมะกอกไว้ด้วยนะครับ แล้วเราก็รอครับท่านผู้ชมจะต้องถามว่าพี่เราต้องใส่ไว้ในเตาอบกี่นาทีผมจะบอกคุณเลยว่าไม่รู้เพราะว่าผมไม่ค่อยผมใช้ visual effect ผมใช้ตาผมดูนะครับว่าเนี่ยมันพอมันเริ่มละลายเริ่มเกรียมข้างบนนิดนึงเอาออกนะครับรอ อ่ะ อีกสองชิ้นเรายังให้มันอบต่อนะครับเพราะจริงๆผมอยากให้ชีสข้างบนเนี่ยมันเกรียมๆนะครับแต่ว่าผมอยากจะลองชิมก่อนว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ คือถ้ากินตอนนี้รู้เลยปากยิ่งเป็นร้อนในอยู่ด้วย นี่แหละพิซซ่าที่ทำง่ายและอร่อยอร่อยมาก ครั้งสุดท้ายที่ผมทำเมนูนี้คือตอนไหนรู้ป่ะสิบเอ็ด สิบสองขวบยังจำได้เลยอยู่รามคำแหงซอยเก้าหมู่บ้านทารลม เมื่อนึกถึงวัยเด็กนะ ร้อน ที่ผมเอาออกมาทานก่อนเพราะว่าผมอยากรู้ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงอันนี้คือตัวเทสนะครับซึ่งผมว่าผ่านแต่จริงๆแล้วเนี่ยพิซซ่าทุกทุกอันที่เราทำนะครับเราจะต้องใส่น้ำมันมะกอกตอนเสร็จด้วยนะครับเราต้องโรยหน่อยมันจะอร่อยนะครับจริงๆโรยตอนเราไปอบข้างบนนิดหนึ่งนะครับเปปเปอโรนี่เนี่ยรสชาติซาลามี่กูกูก็เรียกเปปเปอโรนี่แล้ว อืม เหตุผลที่ผมเลือกใช้หัวหอมใช้พริกหยวกนะครับแล้วก็ซาลามี่เราเนี่ยเพราะว่ามันเป็นรสชาติพิซซ่าที่เรานึกถึงพิซซ่าเราจะนึกถึงอย่างเงี้ยก็คือมันเป็นหน้าแบบที่เรากินทั่วไปมันจะมีใช่ป่ะหน้าอะไรนะไอ้หน้าเนี้ยที่มันมีสองอันเนี้ย supreme เหรอหน้าอะไรไม่รู้แต่มันจะมีประจำอ่ะเออมันจะมีประจำจริงๆเราจะใส่ Parma ham ก็ได้ใส่นู่นใส่นี่ก็ได้แต่ว่าผมรู้สึกว่าใส่แซลมอนก็ได้แต่แบบผมไม่อยากให้มันเป็นแบบพิซซ่าที่ท่านผู้ชมอยู่บ้านแล้วแบบอยากกินตอนเนี้ยแล้วรู้สึกแบบโอ้โหคุณต้องไปซื้อ Parma ham ซื้อสลามซื้อไอ้นั่นนู่นนี่อันเนี้ยคุณทำเองได้เลยคุณมีขนมปังอยู่แล้วคุณไปซื้อมะเขือเทศมาทำแบบที่ผมทำมันเป็นวัตถุดิบหาง่ายแล้วก็แทนซาลามี่ถ้าสมมติคุณไม่อยากไปซื้อซาลามี่เพราะว่าถุงนี้ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบนะถ้าคุณไม่อยากซื้อเนี่ยก็ใช้พวกโบโลญญาไส้กรอกหรืออะไรก็ได้ก็แล้วแต่คุณนะครับแต่ว่าถ้าคุณอยากกินแบบซาลามี่ก็ซื้อซาลามี่เนี่ยมาอร่อยกว่า มา
One look, the heat is rising, and I've been cold for so long. One touch and we're igniting, setting fire to it all. You know these flames ain't going out. This building is crumbling to the ground. Don't think that we can stop it now, 'cause baby, our love is gonna burn it down. You know these flames ain't going out. This building is crumbling to the ground. Don't think I wanna stop it now, 'cause baby, our love is gonna burn it down. Burn it down. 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 Down.
นี่นะครับท่านผู้ชมเป็นพิซซ่าโทสต์ของเรานะครับ ซึ่งทำง่ายมากๆนะครับท่านผู้ชมลองทำเองที่บ้านก็ได้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมเลือกหัวหอมกับพริกหยวกมาเพราะว่าพอเราทานเข้าไปเราจะรู้สึกว่าเออเนี่ยมันคือพิซซ่านะครับถึงแม้เราไม่ไม่ได้ใช้แป้งพิซซ่าก็ตามนะครับ เราใช้แป้งขนมปังที่บ้านคุณนะครับ ถ้าเป็นชิ้นหนาๆหน่อยก็ดีนะครับทำให้คุณได้ feeling แบบพิซซ่าจริง ๆ แล้วก็รู้สึกแบบไม่เลี่ยนด้วยนะครับมันมันเป็นพิซซ่าที่สุขภาพดีมากเลยนะจริง ๆแล้วนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับที่วันนี้มาชมกันนะครับผมทำตาม challenge ไหมวันนี้ผ่านไหมโอเคนะครับคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับว่าผ่านไหม challenge นะครับแล้วก็ถ้าคุณชอบรายการนี้ก็ติดตามต่อไปด้วยนะครับรายการที่เรายังไม่มีชื่อนะครับก็ช่วยคอมเมนต์กันมาอีกนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
You want me beating on the floor for you, but I fell free the second that you left the room. I'm taking back my life. All you did was use it. You break it, you lose.